ตอนนี้มีเทรนด์ใหม่ที่กำลังมาแรงสุดๆเลย
ทำยังไง
นี่ finger dance แม่เดี๋ยวไม่ใช่ทอมดี้ชอบกันใหญ่
ปั๊มบลัม
Finger dance
finger ไม่ใช่นะ เป็นเทรนด์ใหม่
อ่า
finger dance นี่
ใช้นิ้วในการเต้นฮะ
นะ คุณลิกเกอร์ finger dance เคยเล่นไหมฮะ
นี่ไง
เอาแค่เอาสองนิ้วเนี่ยกระโดดดึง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 แล้วก็มโนเอาเองว่ามันคืออะไรนี่
ทำไง
finger dance เห็น
อ่ะ
เอานิ้วมาเต้นใส่รองเท้านิดหน่อย
ไหม นี่ไง
นะครับ
นี่
เจ๋งไหมล่ะเจ๋งไหมล่ะ
แล้วรู้ไหม พี่พูดได้ยังเนี่ย
ได้แล้วสิฮะ
<laughs> ตอนนี้มันมาฮิตที่เมืองไทยแล้วนะ Finger Dance เนี่ยเขาเอามาเป็นการสั่งอาหารแบบใหม่
นี่
รวดเร็วมากเลย
ดู สั่งอย่างเงี้ย
นี่สั่งเงี้ยสมมติ
สั่งบนคอม
สั่งบนคอมเลยสมมติเรากำลังประชุมอะไรอยู่นะจัดรายการแล้วสั่งผ่านเลยนะ
เข้าไปที่ นี่ดู 11 12 ฮะ
1112.com ใน www 1112.com สั่งอาหารได้เลยสั่งอะไรรู้ป่ะ
พิซซ่าไง
พิซซ่า
ซ่า
พิซซ่า
แล้วเราต้องเต้นอย่างนี้เลยไหมเนี่ยนิ้ว
นี่
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกจริงๆเราสามารถสั่งได้ปกติว่าแล้วต้องบอกทุกคนเพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาทาง
เรา
อืม
พิซซ่าคอมพานีให้เราลองทดลองสั่งก่อนใครเลย
อ่า อ่า
นะและเช้าวันนี้คุณผู้ชมอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดเพราะว่าเราเท่านั้นนะทีมงาน
ทำไง อืม
Woody World เท่านั้นที่จะทำได้ในเช้าวันนี้กับระบบ 11 12 นะครับก็คือเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องโทรเข้าไปละ
อืม
คุณจะโทรก็ยังได้แต่
ทุกทีเราจะโทรเวลาพี่สั่งพี่จะโทร
บางทีเราประชุม เราอาจจะประชุมอยู่ติดงานอยู่อย่างเงี้ยจัดรายการกันอยู่ก็เข้าไปนี่เลยเห็นไหมฮะแล้วก็เลือกสามารถเลือกเมนูได้เลย
อยากกินเดี๋ยวนี้
แล้ว
เออ
นะครับ
ทำไมมีเฉพาะเราที่ทำได้
เพราะเขาเปิด10 โมง
เออ
แต่เช้านี่มัน 8:10 ไง
เช้านี้ให้เฉพาะ
8 โมงกว่านี่
นี่ไง
ตื่น
ไง
คุณไปเลือกอะไรว่าถาดแบบไหนแบบหนาแบบบางหน้าแบบไหนแล้วก็นี่เลยนะฮะ
มาคุยเท่านั้น เออ
แล้วต้องบอกว่าไม่เกิน
นะ
30 นาทีนะคะ เขาจะส่ง The Pizza Company คือสั่งปุ๊บอีก 30 นาที รับรองว่ามาถึงเราแน่นอนเลยนะคะ
เออเออ
ก็คือคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่ The Pizza Company คือสั่งง่ายๆแบบเราเลย 10 โมงเนี่ยนะคะ สั่งได้เลยเข้าไปที่
อืม ค่ะ
www.1112.com ได้เลยทีเดียวค่ะ
พี่เอาสปาเกตตี้แฮมและเห็ด
รายการอาหารที่อยากให้เห็นตอนนี้ตอนคลิกเนี่ยนะฮะเมื่อกี้เนี่ยอาจจะพลาดไม่เห็นกันนะฮะนี่
อืม อืมอืม เออ
พิซซ่าแป้งบางหน้าฮาวายเอียนถาดกลางสปาเกตตี้ไส้กรอกผัดพริก
เออเออ
อุ้ยน่ากินอัน
แห้ง
ชีส
เนี้ย
Chicken nugget
บอล
น่ากินไหม
เออ
แล้วก็มีอยากกินสปาเกตตี้แฮมแล้วก็เห็ด
เออ
cheese ball cheese ball cheese ball
เออ cheese ball cheese ball
แล้วก็ที่สำคัญนี่คือแป้งนี่ชอบมาก
มา
breadstick พร้อมกับ dipping sauce
โอ้โห
แล้วยังมีอีกอย่างที่อยากให้สั่งกัน chicken stick นะฮะ
กินกันเข้าไป ถูกด้วยนะไม่แพงนะ
ขอบอกรายการอาหารทั้งหมดตรงนี้อยู่ที่
เออไม่แพง
www.1112.com แค่กดจิ้มจิ้มส่งออเดอร์ไปที่ร้านเลย
เท่านั้น
ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ทานกันใช่ไหม
สั่งแล้วสั่งแล้ว
สั่งแล้วนะ
โอเค
สั่งแล้ว
เพราะงั้น10 โมงใครกำลังประชุมเที่ยงเทิงก็สั่งเลยไม่ต้องโทรไม่ต้อง
คือนั่งในห้องประชุมบางคนเดี๋ยวนี้เขาไม่โทรแล้วพี่โอ้ยเอาแล้ว
นั่งในห้องประชุมก็นี้ เขาไม่โทรโทรแล้วแบบเสียเวลา
เขาเลิกโทรแล้วเสียเวลาเสียตังค์ด้วยทีมงานบอกว่ามีพิซซ่ามาส่งพี่ตั๊กมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ
ไหนไหน
มาแล้วมาแล้ว
สั่งมาต้นรายการ
อ๋อตันตระแรนตันตระแรน
รู้สึกจะมา ข้างหน้าเชิญเลยครับเชิญเลยมาเลยมาเลย
นี่ท้องร้อง
นี่
หิวแล้วหิว
เลยเนี่ย
อะไรนะ
แล้ว
โอ้โหเปรี้ยวจริง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ๆนี่แล้วสั่งหน้าอะไรอ่ะเห็นจิ้ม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 ไม่รู้เรื่องเลย
อะไรนะ เดี๋ยวบอก
เห็นจิ้ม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 
นี่ นะครับพิซซ่าแป้งบางหน้าฮาวายเยียนถาดกลางผมสั่ง
เออ อ๋อเหรอ
แล้วก็สปาเกตตี้
อุ้ยของกินเยอะแยะเลยอ่ะ
สปาเกตตี้สปาเกตตี้ไหนไหน
เอามา นี่ไงนี่ไง
ขอบคุณมากคร
ขอบัคุณค่
บ
ขอบคุณครับ
ะ
บินขอบคุณมากครับ บินไปเก็บที่ทีมงานได้เลยนะครับ
อ้าว
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาพิซซ่ามาสิมาแบ่งกัน
นี่มนุษย์เราเนี่ย
เหรอ
นั่นน่ะ
แปลกนะพอเห็นของกินท้องมันร้องเลย
อืม
จอกมา
ช่วง
ติดมันหิว
แขวกแขวกอยู่เงี้ยเอาตกลงเราไม่พูดเรื่องฟุตบอลโลกใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงต้องขอบอกก่อนว่าเมื่อต้นรายการเราใช้เว็บนะฮะใช้หน้าของเว็บตอนนี้เพราะสั่งได้แล้วผ่านทางเว็บนะครับคุณผู้ชม
กินก่อนเนาะ
ว้าย
เปิดมือถือไปก็ได้นะ 1112.com
หิว
ใช่ค่ะ แล้วต้องบอกว่า
อ่ะ
1112.com
ขอบคุณมาก
ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะถ้าสั่งถาดกลางนะคะ
โปรอะไร
ราคา 299 บาท จะแป้งหนานุ่มหรือแป้งบางก็ได้ สามารถที่จะไปแลกซื้ออาหารรองท้อง
เออ รองท้องแบบที่เราหิวอยู่เนี่ยเท่าไหร่คะ
ราคา 39 บาทเท่านั้นค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
ตั้งแต่ วันที่
ตั้งแต่
9 พฤษภาคมเป็นต้นไป
วันที่ 9 พฤษภาคม